จากชุมพรวันนี้เรามาโผล่กันที่จังหวัดระนองนะคะ
พามากินไกลแท้
สืบเนื่องมาจากมีคนอยากจะมาดูเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าค่ะ มาดูบรรยากาศเช้านี้ที่ที่พักของเรากันก่อนเลยนะคะ อยู่ติดกับท่าเรือลมพญานะคะ ที่จะเดินทางไปเกาะเต่าค่ะ ที่จังหวัดชุมพรที่พักมองเห็นได้เลยค่ะ
จาก
สะพานไปที่จอดเรือนะคะ ตอนเช้าๆก็จะเห็นนักท่องเที่ยวค่ะ
น้ำขึ้นค่ะช่วงเช้า
เดินมาขึ้นเรือ เที่ยวแรกสุดก็เป็น7 โมงเช้าค่ะ นักท่องเที่ยวหลายคนเขาก็มาพักที่เดียวกับแนนเนี่ยแหละ1คืน แล้วตอนเช้าก็ออกเดินทางไปเกาะเต่าแต่เช้าค่ะ เกือบจะ10 โมงเช้าแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขับรถมุ่งหน้ามาที่เขตแดนค่ะ ที่จังหวัดระนองนะคะ ร้านที่เราจะมาทานมื้อเที่ยงวันนี้ก็อยู่ติดน้ำเลยค่ะทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเลยค่ะ พม่า เข้ามาลึกพอประมาณค่ะ
Coffee.
ผ่านสวนยางเข้ามาถึงปุ๊บก็เจอเลยค่ะทุกคน ร้านตากเมล็ดกาแฟค่ะชื่อร้านว่าครัวคุณยายยำตำแซ่บนะ
ชื่อ
เปิดมาได้4 ปีแล้วค่ะ สั่งอาหารเสร็จเดี๋ยวจะพาเดิน ดูบริเวณโดยรอบนะคะ
Might be fish. อ๋อ
ด้านหลังของร้านก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แม่น้ำฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศพม่านะคะ
พม่าก็ปลูกยางเหมือนกันเลย
ที่ร้านนี้เขาจะอยู่ในสวนนะคะ น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลของเขาแหละ จะเห็นเป็นสวนหมากค่ะ โดยมากข้างล่างก็จะเห็นเป็น เมล็ดกาแฟค่ะ ปลูกต้นกาแฟซะเยอะ อาหารหน้าตาดีรสชาติอร่อย แล้วก็ราคาเป็นกับลูกค้ามากๆเลยค่ะ
มิตร
ที่พวกแนนสั่งเห็นบนโต๊ะเยอะๆเนี่ย รวมราคาเสร็จสรรพก็ 500 บาทถ้วนค่ะ นี่คือได้น้ำเปล่ามา1ขวดด้วยนะคะ อาหารแต่ละจานเขาจะมาแบบจานใหญ่ๆ หน้าตาดี รสชาติก็ดี ที่สำคัญก็คือของสดค่ะทุกคน เห็นร้านว่าอยู่ลึกๆในสวนขนาดนี้ แต่เขาก็ยังมีลูกค้ามาซื้อประจำนะคะ อยู่มาได้จน4 ปีแล้วค่ะทุกคน คิดดูละกัน หลังจากทานมื้อเที่ยงเสร็จ เราก็ขับรถมุ่งหน้ากลับชุมพรค่ะคาเฟ่ระหว่างทางค่ะ
เจอ
น่าจะอยู่ในจังหวัดระนองอยู่นะคะทุกคน เขาอยู่ติดริมน้ำด้วยค่ะ ที่นี่เป็นทั้งร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะด้านบน ชื่อว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะหัวล้านคาเฟ่นะคะ เขาอยู่ติดคลองหัวล้านค่ะ เขาอยู่ติดกับภูเขาย่านนี้ซึ่งเป็นเขาหัวโล้นนะคะทุกคน เขาจะโล้นแบบว่าเป็นธรรมชาติโล้นมาแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีหญ้าขึ้นปกคลุมสวยงามค่ะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดระนองค่ะ
เป็น
อยู่ติดกับคลองเหงา
น่าเดินมากค่ะตอนเย็น แต่ว่าเป็นเส้นที่ไม่ยาวนะคะ
คนเลยมักเรียกติดปากว่าคลองหัวล้านค่ะ คลิปหน้าไปเจอกันในตัวเมืองชุมพรนะคะ